ไปไปไปหมุนฟรีดีกว่าสิบสองตา แตกครับผมเงินรางวัล mega เอาเรื่องว่ะ super mega ไปเลย คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้น ว่าแต่ใครอยากเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิ บันเทิงไปล่ะ ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามโดยเฉพาะผู้ที่เสี่ยงมีภาระหนี้สิน เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ที่มีอายุร้อยปีขึ้นไปเท่านั้น สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับช่องบูรพาพารวยกับผมสมดุยอีกเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้สมดุยจะพามาเล่นเกม Legend of Perseus นี่ตำนานแห่ง Perseus นะไปเข้าเกมดีกว่า นี่อ๋ออุ้ยหน้าตาเขาดูง่ายนะ แล้วก็ก่อนจะเล่นนะฮะ เรามาดูตารางการจ่ายเงินรางวัลกันก่อน ถ้าเกิดได้สัญลักษณ์เป็นเมดูซ่า นี่เป็นเมดูซ่านะ ก็คือ scatter แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นไอ้หน้ากากทองเนี่ยเป็น วาย ก็จะมีปีศาจ ม้า โล่ ดาบ อะไรเงี้ย แล้วก็เป็นพวกตัวอักษรนะครับ ตัวคูณ มี มีตัวคูณสัญลักษณ์ใหญ่ด้วยนะ แล้วก็มีฟีเจอร์การหมุนฟรีนะ ถ้าเกิดว่าได้เมดูซ่าสี่อันนี้หมุนฟรีเลย แล้วก็สามารถชนะได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าวิธี ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะฮะทุกคน วันนี้มีทุนมาห้าร้อย สมดุยมีทุนมาห้าร้อย เบ็ดเท่าไหร่ดี เอาแค่ห้าก่อนละกันนะ เดี๋ยวหมดไว <laughs> ไปเริ่มเลย นี่เป็นยังไง เป็นยังไง ไปครับ คูณเก้า โอ้โห ตาแรกก็แตกแล้ว นี่ แตกครับ เงินรางวัลก้อนโต โอ้โห หนึ่งสองสาม แหม เลขสวยนะเนี่ย โอ้โห เป็นไง ตาแรกก็แตกแล้วอ่ะ ไปเลยครับ ไปต่อ ไป ไม่ได้ ไปครับ มา มา คูณสาม ไป คูณอีกสาม คูณแปด มาครับ นี่ ร้อยยี่สิบหก คูณสิบเอ็ด นี่ แตกครับผม แตกครับ แตก ตานี้ได้ร้อยยี่สิบเก้าบาท เย็ดแค่ โอ้โห แตกซ้ำเลยอะ ยังไม่ทันไรเลยอะ นี่วันนี้มากับดวงจริงฮะ สมดุย นี่ มาอีกแล้ว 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 โอ้โห เงินรางวัลก้อนโตครับ ไปอีกแล้วครับ โอ้โห พี่ไม่อยากจะพูดเยอะครับน้องๆ นี่ แตกครับผม เงินรางวัลเมกะ สองร้อยสี่สิบบาท โอ้โห พี่ไม่อยากพูดเยอะครับน้องๆ ให้ภาพมันฟ้องเอาละกัน <laughs> เป็นยังไง เป็นยังไง พอกดต่อปุ๊บ เป็นไง หมุนฟรี เอายังว่ะ ดูผิด ดูผิด <laughs> ทุกคนดูผิด ไปครับ ไปครับ แปลกอีกแล้ว แปดอ่าคูณสี่นี่สองบาท นะไปไปไป ไปต่อเดี๋ยววันนี้นะพี่ขอสักแบบว่า พี่ขอสัก สักสองพันแล้วกันน้องๆเหมาะๆคูณห้าร้อยขอสักสองพันนะนะสี่เท่าชิวๆนี่เป็นไงเป็นไงคูณยี่สิบ แตกครับผม แตกครับ แตกนี่หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกเฮ้ยเป็นไงเป็นไงไปต่อไปต่อ นี่พันหนึ่งแล้วนะนี่เท่าตัวหนึ่งแล้วนะ โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆไม่ธรรมดาจริงๆมีพันหนึ่งแล้วนี่เป็นไง นี่คูณสิบไปเลย เท่าไหร่เท่าไหร่ยี่สิบห้าบาทครับ ไปไป นี่วันนี้ได้สักสองพันนะ เออ ไปครับไปครับ ไปคูณเจ็ดไปเลยจ้า นี่คูณสิบเอ็ดไปครับสามร้อยกว่าบาทเย็ดแค่คูณสิบหกอีกเออสามสิบสอง แตกครับผม แตกครับ รอบนี้เท่าไหร่สามร้อยเท่าไหร่ สามร้อยเท่าไหร่นี่เงินรางวัลเมกะครับทุกคน เงินรางวัลเมกะ เย็ดแค่ เอาเรื่องว่ะ super mega ไปเลย โอ้โห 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 แตกว่ะแตกว่ะสามร้อยห้าสิบสองบาทแตกว่ะทุกคน แตกจริงว่ะ พี่บอกแล้วพี่สมดุยมากับดวงครับ นี่ไม่ได้โม้นะ นี่ไม่ได้โม้ เออ วันนี้เอาเท่าไหร่ดีทุกคน สองพันพอหรือเปล่า นี่เป็นไงแตกอีกแล้วเป็นไง เอ๊ะสิบสี่บาท นี่ นี่ ไป เดี๋ยววันนี้พี่จะเอาตังค์ไปแจกอ่าเด็กๆนะฮะเด็กๆ นี่อ่ามาเมดูซ่ามาเมดูซ่าอีกหนึ่งมา มาครับผมมาครับหมุนฟรีฮะโหเป็นยังไงสองพันน่ะชิวๆอยู่แล้วพี่บอกเลย นะหมุนฟรีอยู่แล้วไปไปไปหมุนฟรีดีกว่าสิบสองตา รออะไรล่ะเริ่มเลย มาฮะมามามาหมุนฟรีสิบสองตามาไปหมุนไป หมุนไป นี่เป็นไงคูณเก้าแล้วนะ คูณเก้าแล้วนะไป ไป นี่หมุนต่อไปครับหมุนต่อไป นี่ หมุนต่อไป ไปอีกสิบสี่ สิบเก้า นะบวกเจ็ดบาทไปครับอีกหกรอบ อีกหกรอบ นี
Welcome to
่
Remix.
นี่ เออ ไปไป ไป ไปครับ ไป นี่ไปครับ ไปครับ
ตามใจ
สามสิบเจ็ดบาทเอามาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ เงินรางวัลรวมเท่าไหร่ฮะมาดูกัน ห้าสิบเจ็ดบาทโอ้โหกูก็ได้นึกว่าจะได้เยอะกว่านี้ไม่เป็นไรของฟรีนะน้องๆอย่าไปคิดมาก ไปครับ ไป ไป นี่นี่คูณเท่าไหร่คูณเจ็ดฮะ คูณเจ็ดไปหนึ่งร้อยสี่สิบบาท ไปครับแตกครับผมแตกครับแตก นี่มามามาไหลไปเท่าไหร่เท่าไหร่ร้อยสี่สิบแปดบาทครับทุกคนโอ้โห เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ นี่พันห้าแล้วนะพันห้าแล้วนะทุนห้าร้อยได้พันห้าแล้วนะ ไปดิครับไปต่อไหลไป อ่ะ มามามา วันนี้พี่แบบไม่โลภมากอะ bet ห้าร้อยพอไอ้ bet ห้าบาทพอนะ bet ห้าบาทเพราะว่าทุนเรามาน้อยไง เราอย่าไปโลภนะ นี่เป็นไงเป็นไง เป็นไงเดี๋ยวเราค่อยไปเร่งรอบตอนสุดท้าย <laughs> นะนี่แตกอีกแล้วแตกอีกแล้วครับทุกคน นี่นี่ เท่าไหร่ เงินรางวัลเมกาครับผมแตกหนักแตกจริงฮะโอ้โหยโอ้โหยไป ไป super mega เลยสามร้อยกว่าบาทเย็ดแค่ โอ้โหยไม่รู้จะพูดคำไหนเลยอ่ะพันแปดแล้วอ่ะอ้าวหมุนฟรีอีกแล้ว โอ้โหหมุนฟรีอีกแล้วสิบรอบไปเริ่มเลยดีกว่า เริ่มเลย ไปฮะไป ไป หมุนไป หมุนไป เจ็ดรอบ ไปนี่รอบที่สี่แล้วนะยังไม่ได้อะไรเลย รอบที่ห้า นี่ คูณหกครับมามานี่สิบแปดบาท มาสิบเก้าแล้วนะ ไปต่อ ไปต่อ ไปไหลไป ไหลไป นี่อ่าอีกหกสิบหกไปไป นี่อีกเจ็ดบาทห้าสิบ อีกเท่าไหร่เท่าไหร่อีกสิบห้าบาท นี่อีกสิบบาทโอ้โหตานี้แตกหนักว่ะแตกหนักว่ะ เออไปครับอีกรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย เดี๋ยวมาดูกันรวมเท่าไหร่นี่สามสิบ โอ้โห มา มาดูรวมดีกว่า รวมเท่าไหร่ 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 ร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้าบาท รับรางวัลไปเลย โอ้ พันเก้าแล้วนะ เห็นไหมพี่บอกแล้ว สองพันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับสมดุย ไปเลย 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 นี่ เป็นไง เป็นยังไง อ่ะ เร่งรอบหน่อย เร่งรอบหน่อย เดี๋ยวพี่จะไป เดี๋ยวพี่จะไปข้างนอกละ ต้องหาเงินก่อนนะ ช่วงนี้น้ำมันแพงนะ ก็เติมเต็มถังไปเลยสิครับ โอ้โห รวยขนาดนี้ นี่เป็นยังไง รวยขนาดนี้ เป็นยังไง แตก แตก แตกครับผม เมกะไปเลย นะ เงินรางวัลเมกะครับผม เงินรางวัลเมกะครับผม เท่าไหร่ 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 นี่ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ครับ super mega เป็นไง เป็นไง พี่บอกแล้ว สมดุยทั้งคน นี่เป็นไง สองพันห้าร้อย แล้วเนี่ย เห็นไหม เออ เดี๋ยววันนี้พี่จะเอาตังค์เติมมันเต็มถัง วันนี้พี่จะเอาตังค์เติมมันเต็มถัง พี่บอกเลย แล้วเต็มถังพี่ไม่ใช่ถูกๆนะ นี่พี่ขับ ขับเบนซ์น่ะ ขับเบนซ์เต็มถังนี่ โอ้มีสองพันนะ เดี๋ยวพี่เติมเต็มถังเลย เพราะวันนี้รวยนะ เนี่ยแหละครับ เขาเรียกว่า passive income นี่ไง ไง ไง โอ้โห โอ้โห แตกแล้ว นี่เป็นไง เป็นไง ไป ไป super mega ไอ้ยังไม่ถึงไม่ถึง เงินรางวัล mega ครับ สามร้อยห้าสิบสองบาท เป็นไง เป็นไง พี่บอกแล้ว เร่งรอบตอนสุดท้าย ก็ดีอย่างนี้แหละ นี่ เท่าไหร่ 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 หกบาท มาพี่ขออีกสักสองตาแล้วกัน อีกสักสองตา อีกสักสองตาเรา เรา เอาตาละห้าสิบแล้วกันนะ ไป นี่ เป็นยังไง เป็นยังไง คุ้มค่าคุ้มราคา ตาละห้าสิบได้มาเจ็ดบาท ที่ผาย ไปครับ นี่ ไป เป็นไง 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 โฮ โฮ เป็นไง เป็นไง มาครับ แตกครับผม แตกครับ แตก หนึ่งพันเจ็ดสิบสองบาท เย็ดเค เอาไงล่ะ เป็นไง เป็นไง ตาสุดท้ายผม เป็นไง เดี๋ยวนี้พี่จะเอาตังค์เติมน้ำมันเต็มถังเลยนะครับน้องๆ เติมเบนซ์เต็มถังอ่ะ คิดเอา เออ เอาสิ เอาสิ เอาเป็นว่าอยากแตกหนักแบบนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องบูรพาพารวยด้วยนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่สมดุยจะพามาแตกอีก แตกหนักแตกจริงต้องสมดุยจ้ะ <laughs> อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe ช่องบูรพาพารวยนะจ๊ะ ไปแล้ว บาย